สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องพุทธครุการามนะคะ เป็นช่องของวัดป่าพุทธครุการาม ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ วันนี้พี่บัวแก้วก็จะมาอัปเดตกิจกรรมต่างๆภายในวัดนะคะ อัปเดตในเรื่องของการต่อเติม โรงครัวค่ะ แล้วก็จะพามาชม ภาพบรรยากาศ แม่ครัวทำกับข้าวในครัว นะคะ แล้วก็ ชมภาพบรรยากาศรอบๆวัด ชมสวนพุทธครุการามค่ะ ค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะมีเสียงบรรยายคลิป บรรยายโดยพี่หอมหอมค่ะ มีแม่ครัวก็มีแม่ยิ้มยิ้ม พี่ลมลม น้องเย็นเย็น ค่ะ มาค่ะ มาชมบรรยากาศกันนะคะ
งั้นเอาไปสิบแปดถาด
ช่างจิตอาสา พักจะทานอาหารกลางวัน
ใส่เครื่อง
พระราชินีขึ้นหน้านู่น
อายุ่นกับม้วนยุ่นไปตั้งหา
เติม
จองน้อยๆนู่น
วัสดุหลังคา อันนี้เติมเสร็จแล้วละบอกค่ะหลังคานี่
เดี๋ยวจะมุ่ง
เหลือแต่สังกะสี เหลือแต่มุงสังกะสี งานนี้ช่างช่างไม้ทั้งหลาย สไปเดอร์แมนจบแล้ว ตัดส่วน ไม้เกินเกินออก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มุงเต็มที่
ข้างผมม่อนเตรียมเลยครับ
บ่ทันได้แต่งบ่
เออเราชุดแล้วแล้วก็ค่อยเตรียมเพียเดียว
อ่ะ อ่ะอ่ะ ไฟฟ้ามาแล้วได้ตัด มุง มุงหลังคาตรงหน้ามุก เสร็จแล้ว ครอบมุม ไฟแรงมากๆเลย พ่อสิมพ่อนายตาเขียว วัยเก๋า นับถือน้ำใจจิตอาสาเกินร้อย
เส้นหนึ่ง
สิบหกจุด ห้าเก้าแล้วยังไม่เลิกเลย สาธุอนุโมทนา เหนียวแน่นมาก รับประทานอาหารกลางวันเสร็จ
โอ้ยเดี๋ยวจะเอาออกกล้องเลยเถิดเอาบ่มัดปานใด
แม่ครัวทำอาหารนะคะ
โอ้ยบ่ได้ทำอาหารได้ที่ ใต้เขา
อุ่นข้าวเหนียว นี่นะคะโฉมหน้าแม่ครัว สมองไว พี่แก
บ่แม่นค่ะสมอง ต้องรถสวยๆ
สมองไวคือว่าคิดว่าของอย่างนี้อย่างนี้เอามาปรุงอย่างนี้อย่างนั้น สับอย่างนี้ล้างอย่างนี้มันจะเร็วขึ้นว่างั้นนะคะ นี่ก็
อาหารบอกว่า
นี่จิปาถะ
อาหาร ได้อะไรสิมันแย่ง
ไปไหนไหน เฮ็ดได้เบิด
นี่ไงจิปาถะ
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเด้นี่ บุ้ยคุยอีกต่างหาก
อันนี้คือสวนพุทธ ครุการามนะคะ วันนี้นำมาชมเพื่อจะเรียกน้ำย่อยก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วจะนำภาพเต็มๆ คลิปเต็มๆ ภาพยาวๆมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องพุทธ ครุการามนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปค่ะ